สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ทุกคนวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนค่ะ วันศุกร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูด นะคะ แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เผื่อชอบนะคะ เลขเด่นประจำวันท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบนะคะ ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ สิบเก้า ก่อนว่าเข้าหรือหลุดเนาะค่ะทุกคน สำหรับวันที่ สิบเก้า นะคะ ทุกคนใจเพิ่งดูคลิปช่วงนี้นะคะ ทุกคนค่ะคลิปช่วงนี้จะมีแปลให้ด้วยนะคะ ทุกคนใจไม่ได้ ทำเองนะคะ ทุกคนเป็นกับระบบนะคะ ทุกคนจะมีแปลภาษาให้อยู่ข้างล่างเนาะค่ะ วันที่ สิบเก้า นะคะจะให้เด่นอยู่ที่ หนึ่ง และ ศูนย์ มา ห้า หก สี่ เจ็ด สี่ นะคะ ทุกคนค่ะ หลุดพี่น้องมาเข่าเจ็ดรอบบ่ายนะคะ ทุกคนรอบบ่ายจะให้เจ็ดและห้ามา ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง แปด หลุดหมดเลยนะคะ เอฟ ซี ขามาเข้าหนึ่งของรอบเช้านะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันห้าง วี ไอ พี วันนี้ ห้า กับ ศูนย์ หลุดหมดเลยเนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่มือพี่น้องคะบางมือกับเขาลายบางมือก็หลุดหมดนะคะ ทุกคนสำหรับห้าง วี ไอ พี เวลาเข้าก็จะเข้าเยอะนะคะ ทุกคนเวลาหลุดก็หลุดแบบไม่มีเยื่อใยเหมือนกับวันนี้เลยนะคะ ทุกคนไม่เข้าสักตัวเลยเด้อพี่น้อง สำหรับวันนี้นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่ เก้า และ หก นะคะ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็น เก้า นะคะ เก้า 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 สี่ เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก นะคะ หก สี่ หก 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 หนึ่ง หก ห้า หก เจ็ด หก สาม ค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ เก้า และ สี่ นะคะ เก้า ค่ะ เก้า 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 หก เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า แปด เก้า เจ็ด สี่ นะคะทุกท่าน สี่ เก้า สี่ หก สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ แปด สี่เจ็ดค่ะทุกคนประมาณนี้ค่ะพี่น้องมาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ เก้าหกเก้าสี่วันนี้เลขเก้าเบิ้ลนะคะทุกคน มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าเลขเบิ้ลประจำวันก็หกหกกับหนึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องมาดูคู่ตัวเด่นนะคะเก้าหกเก้าสี่ เก้าเก้าเก้าสี่เก้าหกหกเก้าหกสี่นะคะเก้ากับสี่รอบบ่ายเก้าเก้าเก้าหก สี่เก้าสี่หกนะคะ เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายค่ะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันเจเจจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่ นะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันอยู่ที่หกกับหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหกหกและหนึ่งหนึ่งนะคะ หกกับหนึ่งนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่เก้าและหกเด่นประจำวันอยู่ที่เก้าและสี่เป็นเก้าหกหกเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าติดคู่ตัวเด่นเก้าหกหกเก้านะคะ หกค่ะหกหกหกหนึ่งนะคะติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน เก้ากับสี่รอบบ่ายและหกกับหนึ่งเป็นเก้าหกเก้าหนึ่งติดคู่ตัวเด่นเก้าหกหกเก้า สี่ค่ะสี่หกสี่หกหกสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ติดคู่ตัวเด่นสี่หกหกสี่เนาะค่ะพี่น้องคะรอบบ่ายเนาะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนมีคู่ไหนชอบไหมคะ สำหรับคู่ที่จะจับให้นี้นะคะเป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันถ้าท่านไม่ชอบท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะทุกคนคนเราชอบไม่เหมือนกันดวงคนเราก็ไม่เหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โศกๆมันๆกันสุภูสุขคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ